เรื่องพยศร้ายแสนรักของนายน้ำแข็ง บทประพันธ์โดยเอวาริณ ให้เสียงพากย์โดยเอวาริณ บทนำ ชะเอม สาวสวยหัวรั้น ผู้ไม่เคยยอมใคร เธอมีชีวิตที่อิสระและมักจะคุมเกมความรักด้วยความเอาแต่ใจ เธอมั่นใจว่าเธอสวยและหาเงินได้ด้วยตัวเองมาตั้งแต่เด็ก เรื่องของความรัก ไม่มีชายหนุ่มคนไหนเคยทำให้หัวใจของเธอหวั่นไหวได้ง่ายๆ แต่แล้ววันหนึ่ง เธอก็พบกับเขา อานาย นักธุรกิจหนุ่มรูปหล่อ ผู้เยือกเย็น เฉียบขาด และไม่ยอมให้ใครมาครอบงำได้ง่ายๆ เช่นกัน เขาไม่ใช่ชายหนุ่มธรรมดาที่จะตกหลุมเสน่ห์ของเธอโดยง่าย หากแต่เขามีเป้าหมายที่ชัดเจน นั่นคือการปราบพยศของชะเอมให้ราบคาบ และสอนให้เธอเรียนรู้บทเรียนแห่งรักที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน ในเกมแห่งความรักนี้ ทั้งคู่ต่างท้าทายกันและกัน ชะเอมต้องการให้เขาตกหลุมเสน่ห์จนหัวปักหัวปำ ส่วนเขาก็ตั้งใจจะพิสูจน์ให้เธอเห็นว่า ม้าสาวแสนพยศที่มักยั่วชายหนุ่มเพื่อบริหารเสน่ห์จะต้องหยุดลง และรู้ความหมายของคำว่า รักที่แท้จริงสักที แต่เมื่อเกมนี้ไม่มีใครยอมใคร ทั้งคู่จะยอมแพ้ต่อกันหรือไม่ หรือความพยศและความเย่อหยิ่งจะทำลายทุกอย่างให้หัวใจแตกสลาย และนี่คือเรื่องราวของการปะทะกันระหว่างม้าพยศกับเจ้าชายน้ำแข็ง ที่จะทำให้คุณลุ้นไปจนถึงบทสุดท้าย ก่อนจะไปฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เอวาริณรักข้างหน้าต่างด้วยนะคะ บทที่ 1 หว่านเสน่ห์ แสงแดดยามบ่าย สาดส่องลงบนสระน้ำสีฟ้าใสของรีสอร์ทสุดหรู ชะเอม หญิงสาวอายุ 28 ปี นั่งดื่มน้ำส้มปั่นอยู่ริมสระด้วยผมสีบรอนซ์ทองยาวที่ปลิวสลวย ในชุดบิกินี่สายไขว้สีดำที่รับกับผิวสีขาวนวลของเธอได้อย่างลงตัว เสื้อบิกินี่ด้านบนเป็นแบบสายคอถ่วง เน้นเส้นสายที่เรียบง่ายแต่เซ็กซี่ โชว์บ่าคม อกอวบกระชับ ส่วนด้านล่างเป็นกางเกงบิกินี่ทรงต่ำ เปิดเผยให้เห็นสะดือสวยที่ดูมีเอกลักษณ์ พร้อมกับเอวที่ได้สัดส่วน บิกินี่ชุดนี้โชว์เรือนร่างของเธออย่างสมบูรณ์แบบ มันทำให้เธอดูโดดเด่นเกินใคร ใกล้กันมีหญิงสาวสวยผิวสีน้ำผึ้ง ผมยาวปะบ่า อยู่ในชุดว่ายน้ำแบบวันพีซสีขาวล้วน ที่ดูเรียบร้อย แต่ยังคงความสวยงาม ชุดของเธอปิดบังร่างกายได้มิดชิด แต่ก็ยังโชว์เส้นโค้งเว้าที่สมส่วน เธอชื่อผักบุ้ง อายุ 22 ปี เป็นน้องสาวแท้ๆของชะเอม ทาครีมกันแดดหน่อยเถอะผักบุ้ง จะดำหมดแล้วเนี่ยเราอะชะเอมยื่นขวดครีมทาผิวให้น้องสาว ขอบคุณค่ะพี่ชะเอม ผักบุ้งผู้มีสีผิวน้ำผึ้งแตกต่างจากพี่สาว รับครีมจากพี่สาว พร้อมทาลูบไล้ไปตามช่วงแขน อก และไล่ไปที่ขา พร้อมเอ่ยชมสถานที่ว่า รีสอร์ทที่นี่ดีไซน์เก๋มากเลยนะพี่ชะเอม ผักบุ้งชอบต้นไม้ที่เยอะแบบนี้ มันร่มรื่นดีมากๆเลย นกก็เยอะเหมือนมาร้องเพลงประสานเสียงข้างหู หลับได้เพลินไปเลย ขอบคุณพี่ชะเอมมากเลยนะคะ ที่พาผักบุ้งมาเที่ยว ผักบุ้งดีใจที่สุดเลยค่ะ <laughs> ว่าแต่เมื่อไหร่พี่สาวของน้องจะกลับมาอยู่บ้านสักทีล่ะคะ สาวน้อยเจื้อแจ้ว เสียงใสพูดประจบเอาใจพี่สาวเต็มที่ ผักบุ้งเคยรบเร้าขอให้พ่อพาเธอมาหลายครั้ง แต่พ่อก็ชอบบอกผักบุ้งว่า รอให้พ่อเคลียร์งานก่อนนะ แล้วก็ถูกเลื่อนมาเรื่อยๆ จนชะเอมนึกสงสารน้อง เลยพาผักบุ้งมาเที่ยวศรีราชาใกล้ๆ เป็นของขวัญที่เธอเรียนจบปริญญาตรีในปีนี้ ชะเอมและผักบุ้งสองสาวสวยจึงมาเที่ยวทะเลด้วยกันเพียงสองคน ชะเอมกับพ่อไม่ค่อยสนิทกันมากนัก เพราะพ่อของเธอมักขีดเส้นใต้ให้เธอปฏิบัติมาตั้งแต่เด็ก จนหล่อนผู้รักในชีวิตอิสระ มักจะทะเลาะกับพ่ออยู่บ่อยครั้ง เธออยากเรียนด้านดนตรี แต่พ่อของเธออยากให้เธอเรียนสายบริหาร ชะเอมเลยแอบไปสอบเข้าเรียนสายดนตรี และสอบติดมหาวิทยาลัยบูรพาที่บางแสน เมื่อพ่อรู้จึงทะเลาะรุนแรง จนเธอปฏิเสธเงินพ่อ และทำงานส่งตัวเองเรียนตั้งแต่นั้น และเมื่อเจอกันทีไรก็ทะเลาะกันทุกที จนหลังเรียนจบ ชะเอมจึงย้ายไปอยู่คอนโดเพียงลำพัง ไม่ดีกว่าผักบุ้ง พี่ชอบชีวิตอิสระ ไม่ต้องมีใครมาจับผิด ชะเอมตอบด้วยน้ำเสียงมั่นใจ เธอเป็นคนชอบทำอะไรตามใจตัวเอง แต่ก็ไม่เคยทำตัวเหลวไหล ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าของชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ๆ ชายคนนี้มีรูปร่างสูงใหญ่ หน้าตาดี และท่าทางเป็นมิตร เขายิ้มให้ทั้งคู่ก่อนจะถามขึ้นว่า สวัสดีครับ ผมชื่อวุฒิ เป็นผู้จัดการรีสอร์ทแห่งนี้ครับ เห็นสาวสวยนั่งคุยกันมาสักพักแล้ว ผมกลัวพวกคุณจะกระหายน้ำ ดื่มอะไรหน่อยไหมครับ ถือว่าเป็นบริการของโรงแรมสำหรับหญิงสาวสวยทั้งสองคนพิเศษ ฉันขอน้ำเปล่าเย็นๆสักขวดแล้วกัน ขอบคุณมากค่ะ คุณวุฒิ ชะเอมกล่าวขอบคุณ ฉันขอแดงโซดามะนาวแล้วกันนะคะ ผักบุ้งตอบอย่างสุภาพ ชายหนุ่มแนะนำตัวเองต่อว่า เขาเป็นญาติกับเจ้าของรีสอร์ทแห่งนี้ ผมเพิ่งย้ายมาช่วยคุณอาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการรีสอร์ทดูแลที่นี่ครับ เพราะพ่อผมเพิ่งเสียไป ผักบุ้งไม่ค่อยชอบใจนัก ที่มีหนุ่มมาแสดงความสนใจกับพี่สาวอย่างออกนอกหน้า เมื่อวุฒเดินออกไปเพื่อสั่งเครื่องดื่มให้ทั้งคู่ ผักบุ้งหันมาบอกชะเอมด้วยเสียงกระซิบว่า พี่ชะเอม ระวังตัวหน่อยนะ เราไม่รู้จักเขาดีพอ ไม่มีอะไรนะผักบุ้ง คุณวุฒิเขาเป็นผู้จัดการที่นี่ เราชอบที่นี่ไม่ใช่หรอ สนิทกับเขาเผื่อจะได้ส่วนลดอะไรพิเศษมาเที่ยวคราวหน้าใหม่ไง ไม่ดีหรือไงหึชะเอมตอบน้องสาว พร้อมกับยิ้มอย่างอารมณ์ดี สักครู่ใหญ่ๆ ชายหนุ่มก็นำน้ำดื่มที่พวกเธอสั่งมาเสิร์ฟให้ พร้อมเลื่อนเก้าอี้ของเขาเข้ามาใกล้ พวกคุณสองคนชื่ออะไรครับ ฉันชื่อชะเอม ส่วนน้องสาวชื่อผักบุ้ง ยินดีที่ได้รู้จักครับ ถ้ามีอะไรขาดเหลือเรียกผมได้เลยนะครับ คุณทำงานที่นี่นานแล้วเหรอคะ ชะเอมถาม ก็ประมาณ3 ปีแล้วฮะ ส่วนใหญ่อาผมเขาก็มักไปดูงานที่ต่างประเทศบ่อยๆ ผมก็เลยมีหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยแทนเป็นหลักเลยครับ ในระหว่างนั่งคุยกับวุฒิแต่สายตาชะเอมกลับไปจับจ้องที่ผู้ชายคนหนึ่ง ที่กำลังยืนหันหน้ามาทางเธออยู่ ตรงบาร์เครื่องดื่ม ไม่ใกล้ไม่ไกลนัก เขากำลังคุยกับผู้หญิงที่ใส่ชุดแม่บ้าน พวกเธอยืนดูราวกับนอบน้อมต่อหน้าผู้ชายคนนั้นเป็นอย่างมาก เขาเป็นชายหนุ่มที่มีรูปร่างสูงใหญ่ สง่า ดูน่าเกรงขาม จมูกโด่ง เสริมรับกับความหล่อเหลาที่เป็นเอกลักษณ์ ผิวดำแดง หุ่นกำยำ เหมือนคนที่ออกกำลังกายตลอดเวลา ผมสีบลอนด์น้ำตาลที่เซ็ตเข้ารูปอย่างดี สะท้อนกับแสงแดดที่ตกกระทบ ราวกับเทพบุตรหลุดออกมาจากในนิทาน ท่าทางของเขาที่กำลังยืนคุย ดูนิ่ง สงบ และมั่นใจทุกครั้ง ยามเขาขยับปากพูด ชะเอมนั่งมองเขาอย่างเพลิดเพลิน ราวกับว่าเขาคืออาหารตาชั้นเลิศ ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนว่ามีสายตาจับจ้องมาที่เขา จึงตวัดสายตามาทางหญิงสาว ที่เผลอจ้องเขาอย่างเพลิดเพลิน ทำให้ชะเอมสาวพราวเสน่ห์สะดุ้งสุดตัวที่ชายหนุ่มจับได้ จึงแกล้งเสยผมก่อนจะหันไปพูดกับนายวุฒิและน้องสาวอย่างแนบเนียน สักพัก ผู้ชายคนนั้นที่เธอจับจ้องมองเขา เหมือนเป็นอาหารตาอันโอชะ ก็ค่อยๆเดินตรงมาที่เธอนั่ง เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วสิ จะเดินมาทำไมเนี่ย นี่ฉันมองเขาจนเขาจะมาถามฉันหรือเปล่า ว่ามองเขาทำไม ไม่นะ ไม่นะ ฉันแค่มองเฉยๆเอง ไม่ได้คิดอะไรสักหน่อย ความคิดต่างๆ พรั่งพรูขึ้นมาเต็มไปหมด ระหว่างแอบชายตามองชายหนุ่มที่กำลังเดินเข้ามาใกล้ทุกๆขณะ เมื่อชายหนุ่มเดินเข้ามาถึงบริเวณที่พวกเธอกำลังนั่ง นายวุฒิ นายกำลังกวนแขกอยู่หรือไง เสียงทุ้มนุ่มกังวานถามดังขึ้น นายวุฒิกลั้วหัวเราะพร้อมตอบกลับอย่างอารมณ์ดีว่า
แม้อานายก็ ผมก็มาชวนลูกค้าคุย เขาจะได้ประทับใจรีสอร์ทของเรายังไงล่ะครับ คุณชะเอม คุณผักบุ้ง อาของผมเองครับ อานายเขาเป็นเจ้าของรีสอร์ทนี่ครับ
นายวุฒิแนะนำหนุ่มหล่อที่ยืนนิ่งๆด้วยอาการยิ้มแย้ม ชะเอมมองหน้าเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ เพราะบุรุษที่อยู่ตรงหน้าดูราวกับอายุ 30 ต้นๆ ยังหนุ่มมากจนไม่อยากจะเชื่อว่าจะบริหารรีสอร์ทที่ใหญ่โตทันสมัยได้รุ่งเรืองขนาดนี้ ตอนต่อไป จุดเริ่มต้นบทใหม่ในชีวิตของชะเอม ความรักที่เธอไม่เคยพบมาก่อนเลยในชีวิต ผู้ชายแปลกหน้าคนนี้จะสามารถเข้ามาเปลี่ยนแปลงหัวใจที่แสนอิสระ และเอาแต่ใจของม้าพยศคนนี้ได้หรือไม่ หากชอบนิยายของเอวาริณ รักข้างหน้าต่าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดนิยายรักข้างหน้าต่างจากเอวาริณในตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ